สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับมาอีกแล้วครับคันหนึ่งมาช่วยครับ อันนี้ไม่ไหวแล้วครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด อ้าว เดี๋ยวบอกว่าจมตรงนั้นอีกด้วยนะ นี่ครับเอาตัวนี้ครับมายืนแล้วก็วินตัวนี้ขึ้น ตัวนี้น่าจะไม่ยากครับเพราะว่าเป็นล้อเหล็กด้านข้าง เอ๊ยยังนายจ้ะ <laughs> เฮ้ยแล้ว <laughs> มาแล้วครับ อันนี้ เอส พี รุ่นเดียวกับตัวนี้ครับ ก็คือออกพร้อมกัน นี่ครับสายลั่น เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ <laughs> ต้องดันคนาออกว่า อันนี้จะติดท้องด้วยนี่ ระวังติดท้องด้วยอึ๊บ โอ้ เออฝีมือฝีมือ ก็สูตรเดิมครับเอามาแล้วก็ตอนนี้แหละจะเป็นฐาน อ่า วิน แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปดครับยอดฮิต จะใช้เยอะที่สุดแล้วก็ <laughs> นิยม คนนิยมมากที่สุดครับไม่เล็กไม่ใหญ่ เดี๋ยวจะวินเจ้า อ่าที่ ติด ที่ยกมันโอ้เอาแบบนี้เลยนะ อันนี้ผานยกล่องครับมาช่วย สดสดซิงซิงครับ เอส พี แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูวิธีการบินนะ เขาจะใช้โซ่ เนี่ยใครที่ออกรถไถมาช่วงนี้ครับก็คืออยู่โซนอำเภอบ้านกรวดนะ จะทำงานยากแล้วก็ จะไม่ค่อยได้เท่าไหร่ น้ำมันก็แพงครับ เดี๋ยวมาดู วิธีการวินของเขา เขาจะต่อตรงไหน ใช้แบบดึงเลยครับไม่ได้วิน <laughs> ดึงเอาเลยเออ เรานึกว่าแต่วินเอาครับ ไม่ ดึงเอาครับ ขึ้นหรือเปล่า อ่ะ มาลองดูครับ ว่าจะไหวไหม เพราะว่าดินค่อนข้างจะ เออ โอ้ยไหวไหม โอ้ยพอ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  เฮ้ย ไม่ต้องวินครับเราเข้าใจผิด
แล้วเราวนเก่งจมูกมาดิ วนเก่งจมูกมาดิ เก่งจมูก
เดี๋ยวมุกระเพาะ
หกลัง
เดวิดเดวิดลีขมุนู้
อ๋อลิมุเนี่ยเก่งทอยมาเลย
บานขึ้นทอยมุ
เอาจอ
ต้นพื้นเลย
อันนี้ดึงดึงดึงได้เลยนี่เนาะ
ดูมาดูมานะ
เยอะเกิน อ่ะ อันนี้ล้อเหล็กครับไม่ค่อยมีปัญหาอะไร
มาสุกเกน ใต้ร้อน ใต้ร้อนเป็นใต้ร้อน
เดี๋ยวมาดึงตัวนี้ครับขึ้น เดี๋ยวนี้ปั่นได้ละสามร้อยแล้วครับ ไม่ใช่สองร้อยห้าสิบแล้วนะ เอาทำไมไม่เกาะข้างล่างจ้ะ อาหาโซ่ที่มันติดกับรถแหละดึงออกมาก่อนครับคนดึงออกยากได้แล้ว <laughs> ดึงเลยครับทีนี้ โอ้อันนี้ได้เปรียบเว้ย ล้อเหล็กด้านข้างแต่ก็ช่วยอะไรไม่ได้เยอะนะถ้าติดลมก็คือ ขึ้นค่อนข้างจะยากเหมือนกันครับ เอาไม้ออกเลยเด้อนะ ช่วงนี้รถ อ่าไถจะจมบ่อยมาก <laughs> มาดูสภาพครับแต่ละคัน ใครที่ออกรถไถมารับจ้าง ปีนี้บอบช้ำครับ เพราะว่าไม่ค่อยเหลืออะไรเท่าไหร่เพราะว่า หนึ่งก็น้ำเยอะทำนายากครับแล้วก็ลงไม่ได้ลงได้ก็อยู่สภาพนี้แหละ อ่ะ ต่อโซ่ได้แล้วครับดึงแล้วทีนี้ เออ เดี๋ยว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  ไม่พร้อมกันเออพอพอ ไม่ได้ไม่ได้ อันนี้จะจมอีกแล้วเนี่ย ฮะ เออต้องดึงถอย ดึงถอยเอาดีกว่ามั้ง อ่ะ เดี๋ยวมาดูดึงถอยหลังทีนึงครับ โอ้ย <laughs> เดี๋ยวมันจมเด้อ อันนี้วัยรุ่นครับ